ช็อกโลก มหาเศรษฐีหญิงชาวอเมริกันประกาศ ประเทศไทยน่ากลัว แต่ความจริงที่เธอเห็นกลับทำให้ทั้งโลกเงียบงัน คุณคิดว่าคุณรู้จักประเทศไทยแล้วหรือยัง คืนนี้เราจะพาคุณเจอความลึกลับที่ไม่มีใครกล้าพูด ความลึกลับที่ทั้งงดงามและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน คุณจะกล้าตามเรื่องราวนี้จนจบไหม หญิงสาวยืนอยู่กลางห้องแถลงข่าว ไฟแฟลชจากกล้องนับสิบสาดเข้าหน้าเธอ ริมฝีปากแดงสดขยับช้าๆ เสียงดังชัดก้องไปทั่ว ประเทศไทยน่ากลัว ทั้งห้องเงียบลงทันที ผู้สื่อข่าวมองหน้ากันด้วยความงุนงง บางคนยกมือถือขึ้นอัดคลิป บางคนอ้าปากค้าง หัวใจผู้ฟังเต้นแรง มหาเศรษฐีหญิงคนนั้นไม่หยุด เธอเล่าถึงค่ำคืนแรกที่มาถึงกรุงเทพ ไฟนีออนสว่างใสวบนอถนนสุขุมวิท เสียงแตรรถดังไม่หยุด ฝนโปรยลงกระจกหน้าต่างรถลีมูซีน เธอเล่าว่ามีเงาดำเดินตาม ก้าวเท้าเร็วขึ้นแต่เสียงฝีเท้าก็ใกล้เข้ามา กลิ่นควันบุหรี่ลอยแต่จมูก เสียงหัวเราะแห้งๆดังจากมุมมืด เธอหันไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น นักข่าวเริ่มขยับเก้าอี้ ลมหายใจหนักอึ้งปกคลุมทั้งห้อง เศรษฐีหญิงยังคงพูดต่อ เธอบอกว่าเธอเห็นเงาร่างหนึ่งบนระเบียงโรงแรม เงานั้นสูงผอมบาง ยืนมองเธอตลอดทั้งคืน รุ่งเช้า พนักงานโรงแรมยืนยันว่าห้องข้างๆว่างเปล่า ไม่มีแขกพักเลยแม้แต่คนเดียว หญิงสาวย้ำว่าเธอไม่ฝัน ตาเธอเห็นชัดเจน หัวใจของเธอสั่นแรงจนแทบขาด และเมื่อเธอเดินทางต่อไปทางเหนือ บรรยากาศกลับยิ่งกดดัน ป่าเขาที่เงียบงัน เสียงลมพัดลอดต้นไม้สูงใหญ่ เธอรู้สึกเหมือนใครบางคนมองจากเงามืด ขณะเล่าถึงจุดนี้ มือของเธอสั่นจนไมค์แทบหลุด เสียงสั่นพร่าแต่ยังดังชัด ผู้สื่อข่าวทุกคนเงียบสนิท ห้องทั้งห้องเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความกลัว เธอก้มลงเล็กน้อย แล้วเอ่ยประโยคถัดมา แล้วเอ่ยประโยคถัดมา ฉันคิดว่าตัวเองอยู่ในโลกปกติ แต่ที่นี่มันไม่ใช่ ทุกคำพูดของเธอก้องไปทั่วห้อง ผู้คนเริ่มรู้สึกเย็นยะเยือก เหมือนอากาศหนาวแทรกเข้าไปถึงกระดูก แม้หน้าร้อนก็ยังสั่นสะท้าน เธอเล่าต่อถึงตลาดกลางคืนแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ โคมไฟหลากสีส่องสว่างยามค่ำ แต่กลับมีเงาปริศนาที่ไม่เคลื่อนไหว คนรอบตัวเธอดูเหมือนไม่สังเกต แต่ตาเธอเห็นอย่างชัดเจน เสียงดนตรีพื้นเมืองเบาๆกลับแฝงความเงียบงัน ร้านอาหารริมถนนเต็มไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศ แต่บางครั้งก็มีลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านมา ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา ค่ำวันหนึ่งเธอเดินไปยังแม่น้ำปิง แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นเส้นเงิน แต่เงาใครบางคนอยู่ริมฝั่ง ไม่สะท้อนในน้ำ ร่างนั้นนิ่งสงัด เหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง คืนถัดมาเธอเข้าไปในวัดเก่า เสียงระฆังดังเบาๆแต่กลับแผ่วลงจนแทบไม่ได้ยิน เทียนสว่างใสวบนอแท่นบูชา แต่เงาคนที่ยืนอยู่ข้างหลังกลับยาวและบิดเบี้ยว เธอหมุนตัวอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหัว ลมหายใจร้อนชื้นสลับกับลมหนาวเฉียบ แม้แต่ทีมงานและผู้สื่อข่าวก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ แล้วเธอเล่าถึงคืนหนึ่งในกรุงเทพ ขณะขึ้นรถตุกๆกลางดึก ฝนตกหนักถนนลื่น เสียงรถอื่นดังโครมครามรอบตัว แต่เธอกลับได้ยินเสียงกระซิบเบาๆอยู่ข้างหู เป็นคำพูดที่เธอฟังไม่ออก แต่ทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้าน และตรงจุดนั้น ทุกสายตาในห้องประชุมจ้องมาที่เธอ ผู้คนเงียบกริบ ไม่กล้าถามคำถามใด ความเงียบเหมือนก้อนหนักทับบนอกทุกคน หญิงสาวก้มลงอีกครั้ง น้ำตาไหลอย่างช้าๆ ฉันไม่คิดว่าจะเชื่อสิ่งที่ตาและหูของตัวเองเห็น เสียงของเธอสั่นพร่า แต่ความกลัวในสายตาเธอชัดเจน ผู้สื่อข่าวบางคนเริ่มขยับมือ พยายามจดทุกคำพูด แต่หลายคนแค่ก้มหน้า ลมหายใจยังคงติดขัด ความรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ทุกมุมห้อง เธอเล่าว่าในคืนสุดท้าย เธอพักที่โรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยา เงาสะท้อนของตึกสูงในน้ำเหมือนคนเดิน แต่ไม่มีใครอยู่บนระเบียง แสงไฟในห้องดับวูบ ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง ราวกับโลกหยุดหมุน แล้วจู่ๆเธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง อย่ากลับไปที่นี่ เสียงเย็นเยือก ตรงเข้าหาหัวใจ ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ทุกคนในห้องประชุมเริ่มหันไปมองรอบตัว แต่ไม่มีอะไรผิดปกติ ความรู้สึกประหลาดยังคงติดอยู่ในอากาศ เหมือนมีสายตา invisible มองจากมุมมืด ผู้ฟังบางคนเงียบกริบ บางคนพยายามหันไปมองทีมงาน แต่ไม่มีใครยิ้มหรือพูดอะไร ความตึงเครียดเหมือนน้ำหนักมหาศาล กดทับหัวใจทุกคน เศรษฐีหญิงคนนั้นยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มนั้นเย็นชาจนขนลุก แล้วเธอกล่าวประโยคหนึ่งที่ทุกคนจะไม่มีวันลืม ประเทศไทยน่ากลัว แต่บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือความจริงที่เราไม่เห็น ห้องประชุมทั้งห้องเงียบงัน ไม่ใครกล้าขยับ เสียงแฟลชกล้องดับสนิท ทุกสายตาจ้องตรงไปที่เธอ ไม่มีใครพูดอะไร เหมือนเวลาหยุดหมุนชั่วขณะ แม้แต่ผู้ที่เคยเชื่อว่าตัวเองเคยเห็นทุกอย่าง ก็รู้สึกถึงความมืดมิดลึกเข้าไปถึงจิตใจ ความเงียบและความเย็นเยียบ สั่นสะเทือนหัวใจของทุกคนที่อยู่ที่นั่น หญิงสาวค่อยๆก้าวลงจากเวที ฝีเท้าเงียบแต่หนักอึ้ง เหมือนทุกก้าวกดทับหัวใจผู้ฟัง แสงไฟสาดเข้าหน้าเธอแต่เงาบนเวทีกลับยาวและบิดเบี้ยว เธอหันหลังมองผู้คน แต่สายตาเหมือนทะลุเข้าหาใครบางคน ผู้ฟังรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกของเธอ เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด คืนหนึ่งเธอออกไปเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำเงียบสงัด แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นเส้นเงิน แต่เงาในน้ำกลับเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ร่างสูงบางปรากฏอยู่ริมฝั่ง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆ เธอได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคยอีกครั้ง คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ลมหนาวพัดผ่าน ทำให้เส้นผมของเธอลู่ลม และทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นอีก จากนั้นเธอเดินเข้าไปในซอยแคบ ไฟถนนสลัวและกระพริบไม่สม่ำเสมอ เงาของบ้านเก่าโผล่ขึ้นในมุมมืด บางครั้งเหมือนมีใครยื่นมือออกมาจากเงานั้น แต่เมื่อเธอมองชัดๆกลับไม่มีอะไรอยู่ เสียงสัญญาณรถหายไป แม้แต่เสียงแมลงและนกร้องก็เงียบสนิท โลกรอบตัวเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด หัวใจของเธอสั่นสะเทือนจนแทบล้ม ในที่สุดเธอถึงสะพานเก่า ไม้สีน้ำตาลคล้ำเปียกฝน เสียงน้ำไหลใต้สะพานดังก้อง แต่เธอกลับได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่ไม่เห็นใครอยู่รอบตัว และในจังหวะนั้น เธอเงยหน้าขึ้นไปมอง ท้องฟ้าไม่มีดวงดาว แต่มีเงาร่างสูงใหญ่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำ ไม่สะท้อนแสงใด ๆ แต่กลับดึงดูดทุกสายตา หัวใจทุกคนในโลกเหมือนหยุดเต้น เธอรู้สึกถึงความเย็นแผ่เข้าทุกส่วนของร่างกาย เหมือนถูกมองจากบางสิ่งที่ไม่อาจเห็น และร่างนั้นเริ่มคืบคลานลงมา น้ำในแม่น้ำสะท้อนเป็นสีดำสนิท แต่เธอยังคงมองตรงไปข้างหน้า แม้ความกลัวจะแผ่ซ่านจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นเธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนโลกทั้งใบเงียบสงัด เสียงลมหายใจของเธอดังชัดเจนที่สุด และสายตาของทุกคนที่เคยฟังข่าวของเธอ ก็เหมือนถูกตรึงอยู่กับเหตุการณ์นั้น เธอหันมามองกล้องอีกครั้ง ริมฝีปากแดงสั่นเล็กน้อย แล้วเอ่ยคำพูดที่ทำให้โลกทั้งโลกเงียบงัน บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็น แต่สิ่งที่คุณไม่กล้าเชื่อว่าเกิดขึ้นจริง ความเงียบปกคลุมทุกมุมโลก เสียงโทรศัพท์ดับสนิท ผู้คนทั่วโลกหยุดทำสิ่งที่กำลังทำ หน้าจอทุกเครื่องแข็งค้าง เหมือนเวลาแช่แข็งชั่วขณะ ภาพข่าวจากหลายประเทศเริ่มวนซ้ำ แต่ไม่มีใครพูดอะไร สายตาทุกคู่จ้องไปยังหญิงสาว และบางสิ่งที่อยู่ในความมืด เหมือนกำลังรอให้ทุกคนเข้าใจความจริง ขณะนั้นฝนเริ่มตกลงมาช้าๆ แต่ละหยดเหมือนเย็นเฉียบ แม้กลางวันก็รู้สึกถึงความมืด และเสียงกระซิบยังคงตามเธอไป ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่เหมือนแผ่กระจายไปทั่วโลก ผู้คนเริ่มรู้สึกถึงความเย็นลึก ในใจของทุกคน บางคนหันไปมองรอบตัว แต่ไม่มีอะไรผิดปกติ ยกเว้นความรู้สึกที่ทุกคนไม่อาจลบออกจากใจได้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอเย็นเฉียบและมั่นคง รอยยิ้มบางเบา แต่เต็มไปด้วยความลึกลับ ทำให้ผู้คนที่ดูข่าวอยู่ทั่วโลก ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ และตรงจุดนั้น ทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะ เสียงหัวใจหยุดเต้น เวลาเหมือนหยุดหมุน โลกทั้งโลกเงียบงัน โลกทั้งใบยังคงเงียบงัน เหมือนถูกตรึงด้วยบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ผู้คนทั่วโลกจับตามองหน้าจอทีวี โซเชียลมีเดียหยุดโพสต์ ข่าวสารทั้งหมดค้างอยู่ที่ประโยคของเธอ หญิงสาวเดินกลับเข้าห้องพัก แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครเดินตาม เสียงฝีเท้าเบาๆสะท้อนบนพื้นไม้ แต่เมื่อเธอหันไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่งเธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากมุมห้อง ร่างเล็กในเงามืดกระพริบตา ทำให้เธอรู้สึกถึงความหนาวเยือกจนช็อก เธอออกไปยืนริมระเบียง สายลมพัดแรง กลิ่นแม่น้ำและความชื้นปนกลิ่นดินเปียก เงาอาคารสูงทอดยาวลงมาราวกับมือยักย้าย บางครั้งเหมือนเคลื่อนไหว และเหมือนจับจ้องมาที่เธอ เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น แต่ไม่มีใครโทร ข้อความปรากฏบนหน้าจอ คุณเห็นแล้วใช่ไหม ตัวอักษรสั่นไหวราวกับมีชีวิต หัวใจของเธอสั่นแรง ไม่ใช่เพราะความตกใจ แต่เพราะความจริงที่เธอไม่เคยเข้าใจ วันรุ่งขึ้นเธอไปเยือนตลาดเช้า ผู้คนดูเหมือนปกติ แต่เมื่อเธอสบตาคนแปลกหน้า สายตานั้นเย็นเยียบและว่างเปล่า เหมือนไม่มีชีวิตอยู่ในนั้น และทุกคนในตลาดเคลื่อนไหวช้าราวกับถูกควบคุม เธอเดินต่อไปยังวัดเก่าอีกแห่ง เสียงระฆังดังเบาๆ แต่เหมือนสะท้อนกลับจากมิติอื่น แสงเทียนสั่นไหว และเงาในมุมห้องกลับยาวจนเกือบแตะเพดาน เหมือนรอคอยบางสิ่ง คืนหนึ่งเธอพักที่โรงแรมริมแม่น้ำ เสียงน้ำไหลเบาๆสอดคล้องกับจังหวะหัวใจเธอ แต่เงาร่างสูงปรากฏบนระเบียงอีกครั้ง ไม่สะท้อนแสงไฟ ไม่สะท้อนน้ำ แต่กลับจับตาเธอไว้ราวกับร่างนั้นรู้ทุกความคิด ทันใดนั้นฝนตกหนัก ทุกหยดน้ำเหมือนมีแรงดึงบางอย่างทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงเข้าไปในความมืด และตรงจังหวะนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าความน่ากลัวอยู่ที่ไหนจริงๆ โลกภายนอกหยุดเคลื่อนไหว ผู้คนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ข่าวทุกช่องเงียบสนิท แม้แต่เสียงรถและนกร้องก็เงียบลง ทุกสายตาจดจ้องไปที่หญิงสาว และสิ่งที่อยู่ในเงามืด เธอค่อยๆก้าวออกไปข้างนอก ฝนชะล้างทุกสิ่ง แต่เงายังคงตาม เหมือนมันไม่ยอมปล่อย ทุกฝีเท้าที่เธอเดินเสียงเหมือนสะท้อนจากใต้โลก โลกทั้งโลกเหมือนถูกล้อมด้วยความเงียบ และความมืดลึก คืนสุดท้ายของเธอในประเทศไทย หญิงสาวยืนบนสะพานสูง มองแม่น้ำไหลเบื้องล่าง แต่ภาพสะท้อนของเธอไม่ใช่เธอ ร่างนั้นขยับอย่างอิสระ ยิ้มอย่างลึกลับ และเอ่ยคำพูดที่ทำให้หัวใจผู้ฟังทั่วโลกแข็งทื่อ ประเทศไทยไม่ได้อันตรายอย่างที่คุณคิด แต่ความจริงที่คุณไม่เห็นนั้นน่ากลัวกว่า เสียงลมพัดแรง น้ำในแม่น้ำกลายเป็นสีดำสนิท และในวินาทีนั้น ทุกหน้าจอทีวี ทุกเครื่องมือสื่อสาร ทุกผู้คนที่เคยฟังข่าวของเธอหยุดเคลื่อนไหว โลกทั้งใบเงียบงัน ราวกับเวลาหยุดหมุน ทุกสายตาต้องสบตากับความลึกลับ และความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด หญิงสาวถอนหายใจช้าๆ น้ำตาไหลบนแก้ม สายตาเย็นเฉียบ และรอยยิ้มที่ปรากฏทำให้ผู้คนทั่วโลกไม่กล้ากระพริบตา เงาร่างบนสะพานนิ่งสงัด เหมือนรอคอย และโลกก็ยังคงเงียบงัน ไม่มีเสียงใด นอกจากเสียงลมหายใจของเธอและความจริงที่แผ่กระจายออกไป หญิงสาวยืนบนสะพานมองลงไปที่แม่น้ำ น้ำไหลเชี่ยวเหมือนพยายามพาเธอไปกับมัน แต่เธอยืนหยัดอยู่ สายตาของเธอจับต้องไปยังเงาร่างสูงลึกลับ ที่อยู่บนฝั่งตรงข้าม ร่างนั้นไม่เคลื่อนไหว แต่ทุกครั้งที่เธอขยับ มันก็เหมือนจะขยับตาม แต่เงาที่สะท้อนในน้ำกลับนิ่งสนิท ราวกับแบ่งโลกออกเป็นสองส่วน โลกที่เธอเห็นกับโลกที่เธอไม่เห็น เสียงกระซิบเริ่มดังก้องรอบตัว เป็นภาษาที่เธอฟังไม่ออก แต่ใจเธอเข้าใจความหมาย มันเตือนและท้าทาย ความกลัวซ่อนอยู่ในความสงบ และความสงบกลับน่ากลัวที่สุด ฝนตกหนักขึ้น แต่ร่างสูงยังคงนิ่ง น้ำไหลแรงจนพริบตาเดียวก็แทบมองไม่เห็นพื้น ทุกสิ่งรอบตัวเธอถูกปกคลุมด้วยความมืดและเงา แต่เธอไม่ถอย หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะแตกออก จากนั้นเธอเห็นบางสิ่งที่ทำให้ลมหายใจหยุดชั่วขณะ ในแม่น้ำปรากฏแสงสว่างเล็กๆ แต่ไม่ใช่แสงธรรมดา มันเหมือนดวงตาของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำ จับจ้องเธออย่างไม่ละสายตา และเงาร่างสูงบนฝั่งก็เริ่มโน้มตัวลง เหมือนส่งสัญญาณบางอย่าง เธอก้าวถอยหลัง แต่เท้าสะดุดบนไม้สะพานเก่า ลมพัดแรงจนแทบพัดเธอลงน้ำ ร่างสูงนิ่งและรอ เหมือนรอให้เธอเข้าใจ บางสิ่งที่ทั้งโลกไม่เคยรู้ ทันใดนั้น แสงแฟลชสว่างวาบจากท้องฟ้า สายฝนเหมือนถูกแช่แข็ง ร่างสูงสลายกลายเป็นแสงพราว และโลกทั้งโลกหยุดหายใจ โทรทัศน์คอมพิวเตอร์มือถือ ทุกอุปกรณ์ที่สื่อสารค้างนิ่ง ผู้คนทั่วโลกเงียบงัน ไม่กล้ากระพริบตา หญิงสาวรู้สึกถึงพลังบางอย่าง แผ่ซ่านผ่านร่างกาย เหมือนโลกทั้งใบกำลังเปิดเผยความลับ ความลับที่ซ่อนอยู่ในประเทศไทย หลายคนอาจไม่กล้าเชื่อ แต่ทุกสายตายืนยันว่ามันเป็นจริง เธอค่อยๆยื่นมือไปสัมผัสน้ำ และน้ำกลับนิ่งสนิท เหมือนรับรู้ถึงความกล้าหาญของเธอ แสงในแม่น้ำค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองอำพัน และร่างสูงกลับปรากฏอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีรอยยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลึกลับแต่ไม่ใช่ภัย เสียงกระซิบที่ตามเธอตลอดคืนเงียบลง ฝนหยุดตก ลมสงบ แม่น้ำไหลอย่างช้าๆ และเธอก็รู้ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย แต่เป็นความไม่รู้ความไม่เข้าใจ และโลกทั้งโลกตอนนี้ได้เรียนรู้สิ่งที่เธอเห็น ทุกหน้าจอที่เงียบอยู่เริ่มกลับมาเคลื่อนไหว ผู้คนทั่วโลกถอนหายใจลึก แต่ในใจยังคงรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่าน ทุกคนเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ แต่ไม่มีใครลืมสายตาของเธอ และเงาร่างสูงที่ปรากฏเพียงชั่วคราว หญิงสาวก้าวกลับเข้าฝั่ง สายตาของเธอยังจับจ้องไปที่แม่น้ำ แม้สิ่งลึกลับจะหายไป แต่ความทรงจำและความรู้สึก จะติดอยู่ในใจทุกคนตลอดไป เธอยืนเงียบ ถอนหายใจครั้งสุดท้าย รอยยิ้มบางเบาปรากฏบนใบหน้า ความเงียบที่ปกคลุมโลกเริ่มสลาย แต่บางสิ่งยังคงอยู่ บางสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง และประเทศไทยก็ยังคงเก็บความลับนั้นไว้ ผู้คนทั่วโลกเริ่มพูดถึงเหตุการณ์นั้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใจทั้งหมด เพราะบางสิ่งมากเกินกว่าที่ตาและหูของมนุษย์จะรับรู้ ความน่ากลัวที่แท้จริงอยู่เหนือความเข้าใจของทุกคน และเรื่องราวของมหาเศรษฐีหญิงจะถูกเล่าต่อไป เป็นความลึกลับที่ไม่มีวันจบ คืนสุดท้ายก่อนที่หญิงสาวจะออกจากประเทศไทย เธอยืนอยู่บนเนินสูงเหนือกรุงเทพ ไฟเมืองพร่างพรายเหมือนดวงดาวบนดิน แต่สายตาของเธอจับไปยังมุมหนึ่งที่มืดสนิท ร่างสูงลึกลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง นิ่งสงัดแต่เต็มไปด้วยพลัง ลมพัดแรง ใบไม้ไหวเหมือนส่งสัญญาณ แม่น้ำเจ้าพระยาสะท้อนแสงจันทร์เป็นเส้นเงิน แต่ร่างสูงบนเนินไม่สะท้อนใด ๆ เหมือนอยู่เหนือโลก ทุกสายตาที่จ้องมองรู้สึกถึงความลึก ความลึกที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ หญิงสาวรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนโลกทั้งใบเชื่อมต่อกับร่างนั้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกว่าโลกสั่นสะเทือน และสายลมกระซิบเบาๆ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะเห็นความจริงแล้ว เธอก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทุกฝีเท้าที่ก้าวเหมือนเดินอยู่ในอากาศ ร่างสูงโน้มตัวลง แสงสีเงินส่องออกจากร่างนั้น ราวกับเปิดประตูไปสู่อีกมิติ หญิงสาวรู้สึกถึงความสงบและความหวาดกลัวผสมกัน เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอการตัดสินใจของเธอ ทันใดนั้น ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมหายใจของเธอ น้ำในแม่น้ำหยุดไหล ไฟเมืองทั้งกรุงเทพหรี่ลง ความมืดและแสงผสมกันเป็นภาพเหนือจริง ร่างสูงยื่นมือออกมา มือสว่างจ้าเหมือนทำจากแสงบริสุทธิ์ หญิงสาวเอื้อมมือไปสัมผัส และทันใดนั้น เธอเห็นภาพทั้งหมดของประเทศไทยในจิตใจเธอ ภาพชีวิตในเมืองและชนบท วัฒนธรรมและความเชื่อ ความลับลึกลับที่ซ่อนอยู่ในป่าและวัด และเรื่องราวของผู้คนที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ทุกสิ่งชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความลึกลับและความมหัศจรรย์ ร่างสูงค่อยๆเผยรอยยิ้ม และเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง นี่คือความจริงและความน่ากลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอก แต่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณไม่เคยเข้าใจ หญิงสาวถอนหายใจลึก น้ำตาไหลลงบนแก้ม หัวใจรู้สึกหนักอึ้ง แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความลึกลับที่เคยกลัวตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความงดงาม และความจริงทำให้เธอทั้งตกตะลึงและสงบในเวลาเดียวกัน ร่างสูงค่อยๆลอยขึ้น ละลายไปในแสงเงิน โลกกลับมาเคลื่อนไหว น้ำไหลอีกครั้ง ลมพัดแรงและใบไม้สั่น ไฟเมืองกลับสว่าง แต่ความรู้สึกและความทรงจำของหญิงสาว จะไม่มีวันหายไปจากใจใคร เธอก้าวลงจากเนิน มองกลับไปยังกรุงเทพ และรู้ว่าแม้ความน่ากลัวจะอยู่รอบตัว แต่ความลึกลับและความงดงามก็สอดประสานกันอย่างสมบูรณ์ โลกทั้งโลกพร้อมที่จะรับรู้เรื่องราวนี้ และแม้ผู้คนจะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ทุกคนรู้ประเทศไทยไม่ได้เหมือนที่เคยคิด เรื่องราวของมหาเศรษฐีหญิง และร่างสูงลึกลับ จะถูกเล่าขานต่อไป เป็นความลึกลับที่ทั้งโลกตกตะลึง แต่ก็เปิดใจให้เห็นความงดงามและความลึกลับของประเทศไทยในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด หญิงสาวยิ้มบางเบา ก้าวออกจากความมืด โลกกลับมาคล่องแคล่วและเต็มไปด้วยชีวิต แต่ทุกสายตาที่เคยพบเธอ จะไม่ลืมความจริงที่เธอเห็น และความน่ากลัวที่แท้จริง ซ่อนอยู่ในความมหัศจรรย์ที่ทั้งโลกเพิ่งเริ่มเข้าใจ โลกทั้งใบเริ่มฟื้นคืนชีพ ผู้คนทั่วโลกหันมาพูดถึงเหตุการณ์นั้น ข่าวสารกระจายไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด นักข่าวทุกคนที่อยู่ในห้องแถลงข่าว ต่างพูดเสียงสั่น แต่คำพูดติดขัดเพราะความหวาดกลัว และความงงงัน ผู้คนในเมืองอื่นๆ ก็รู้สึกถึงความแปลกประหลาด เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่เหนือการมองเห็น มหาเศรษฐีหญิงคนเดิม กลายเป็นเรื่องราวที่คนพูดถึงทั่วโลก แต่เธอไม่สนใจชื่อเสียงหรือข่าวลือ เธอรู้แล้วว่าความน่ากลัว ไม่ใช่สิ่งที่โลกเห็น แต่เป็นความลึกลับและพลังที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่งที่เรามองไม่เห็น ผู้คนเริ่มเดินทางไปประเทศไทย บางคนหวาดกลัว บางคนอยากพิสูจน์ แต่ทุกคนรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนประเทศไทยเก็บความลับที่ไม่สามารถถ่ายทอดได้ และร่างสูงลึกลับยังคงอยู่ในเงามืด รอให้ผู้ที่กล้าเข้าใจความจริง ตามเมืองใหญ่ จิตวิญญาณของผู้คนเปลี่ยนไป บางคนเริ่มสังเกตความเงียบและความลึกของธรรมชาติ บางคนมองวัฒนธรรมไทยด้วยสายตาใหม่ ไม่เพียงแค่สวยงามแต่เต็มไปด้วยพลังและความลึกลับ แม้แต่ความน่ากลัวก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของความงดงาม หลายปีต่อมา ผู้คนยังคงเล่าขานเรื่องราวของหญิงสาว และร่างสูงลึกลับ เด็กๆฟังเรื่องนี้แล้วตื่นเต้น นักวิชาการพยายามหาหลักฐาน แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายความจริงทั้งหมดได้ โลกทั้งโลกเริ่มเรียนรู้ ว่าความลึกลับและความน่ากลัว อาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แต่ความเข้าใจและความกล้า สามารถเปลี่ยนความหวาดกลัวให้เป็นความสงบ และเปลี่ยนความมืดให้กลายเป็นแสงสว่าง มหาเศรษฐีหญิงคนนั้น เดินทางกลับอเมริกา แต่ใจยังผูกพันกับประเทศไทย เพราะเธอรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เธอเห็น ทุกความน่ากลัวและความลึกลับ เป็นสิ่งที่ทั้งโลกต้องเรียนรู้ และแม้เธอจากไป ร่างสูงลึกลับยังคงปรากฏในเรื่องเล่า ผู้คนที่เคยได้ยินเรื่องนี้ ยังคงเงียบงัน ทุกสายตาจ้องไปที่ประเทศไทย ด้วยความตื่นเต้นและความเคารพ และความลึกลับที่ทั้งโลกไม่อาจลบเลือน ในที่สุด ความน่ากลัวที่ครั้งหนึ่งทำให้หัวใจผู้คนทั่วโลกหยุดเต้น กลับกลายเป็นบทเรียน บทเรียนที่สอนให้ผู้คนเข้าใจ ว่าความลึกลับและความงดงาม สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างน่าทึ่ง และประเทศไทยก็ยังคงเก็บความลับนั้นไว้ ให้คนที่กล้าได้ค้นหา ผู้คนเริ่มเดินทางมาอีกครั้ง บางคนกลัว บางคนตื่นเต้น แต่ทุกคนรู้ว่าที่นี่มีบางสิ่งที่รอให้เข้าใจ บางสิ่งที่ทั้งโลกไม่เคยเห็น และบางสิ่งจะทำให้หัวใจหยุดเต้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความตื่นเต้นและความสงบผสมกัน เหมือนโลกทั้งใบได้รับบทเรียนใหม่ จากมหาเศรษฐีหญิงและร่างสูงลึกลับ เรื่องราวนี้จึงไม่ใช่เพียงข่าวหรือเรื่องเล่า แต่เป็นความจริงที่ทั้งโลกต้องเรียนรู้ ความน่ากลัวและความลึกลับ ซ่อนอยู่ในทุกมุมประเทศไทย และผู้ที่กล้าเท่านั้นที่จะเข้าใจทั้งหมด หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นโลกทั้งโลกเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆแต่ชัดเจน นักวิจัยหลายคนพยายามศึกษาเรื่องราวของมหาเศรษฐีหญิง และร่างสูงลึกลับที่ปรากฏต่อหน้าเธอ แม้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทั้งหมด แต่ทุกคนยอมรับมีบางสิ่งที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ผู้คนทั่วโลกเริ่มสนใจประเทศไทยในมุมใหม่ ไม่เพียงแค่ท่องเที่ยวหรือวัฒนธรรม แต่ยังค้นหาความลึกลับ และความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของเมืองและธรรมชาติ เด็กๆ ในหลายประเทศเริ่มเรียนรู้เรื่องราวนี้ เรื่องเล่าของหญิงสาวกลายเป็นตำนาน พ่อแม่เล่าให้ลูกฟังด้วยความตื่นเต้นและความเคารพ ความกลัวผสมความสงสัย และทุกคนเริ่มเข้าใจว่าความลึกลับไม่จำเป็นต้องน่ากลัวเสมอไป ศิลปินและนักเขียนหลายคนสร้างงานศิลปะจากเรื่องนี้ ภาพวาดแสงสีและดนตรี สะท้อนความงดงามและความลึกลับ แม้มีความหวาดกลัวปนอยู่ แต่ผู้ชมกลับรู้สึกถึงความสงบและการตื่นรู้ ในประเทศไทยเอง ชาวบ้านเริ่มพูดถึงความลึกลับอย่างเคารพ นักท่องเที่ยวที่เข้ามา ไม่ได้มองเพียงแค่สถานที่สวยงาม แต่สังเกตความเงียบ ความลึกลับในป่า เสียงน้ำไหล และเงาที่อาจซ่อนอยู่ทุกมุม มหาเศรษฐีหญิงกลายเป็นบุคคลสำคัญระดับโลก แต่เธอไม่พูดถึงร่างสูงลึกลับกับใคร เธอเพียงบอกว่าประเทศไทยสอนให้เธอเข้าใจสิ่งที่เหนือความคิด และทุกครั้งที่เธอกลับไป เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความตื่นเต้นและความเคารพต่อความลึกลับ โลกเริ่มปรับตัว ผู้คนเรียนรู้ที่จะเคารพความลึกลับ และเข้าใจว่าความน่ากลัวมักอยู่ในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ทั้งสังคมวัฒนธรรมและวิถีชีวิต เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ ผู้คนเรียนรู้ที่จะรับมือกับความลึกลับและความไม่แน่นอน ด้วยความสงบและความกล้า ร่างสูงลึกลับยังคงปรากฏให้เห็นเป็นบางครั้ง แต่ไม่ทำร้ายใคร มันเหมือนครูที่คอยสอน สอนให้ผู้คนเห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ในความลึกลับ และความน่ากลัวที่แท้จริง คือสิ่งที่เราไม่เข้าใจและไม่กล้าสัมผัส หลายปีต่อมา ประเทศไทยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและความงดงาม นักท่องเที่ยวนักวิจัยและผู้กล้าเดินทางเข้ามา แต่ทุกคนต้องเคารพและสังเกต เพราะมีบางสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจด้วยสายตาและหูเพียงอย่างเดียว มหาเศรษฐีหญิงกลับไปสหรัฐอเมริกา แต่เรื่องราวของเธอ และประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่เธอพบ ยังถูกเล่าขานไปทั่วโลกทำให้ผู้คนเข้าใจว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ ความน่ากลัวบางครั้งเป็นครูที่ดีที่สุด และความงดงามที่แท้จริงมักซ่อนอยู่ในความมืด และแม้หลายปีผ่านไป ผู้คนยังคงพูดถึงเธอ ถึงร่างสูงลึกลับ และประเทศไทย เป็นความลึกลับที่ทั้งโลกต้องเคารพ เรื่องราวนี้ไม่จบลงง่ายๆ เพราะความลึกลับไม่มีวันสิ้นสุด และผู้ที่กล้าเท่านั้นที่จะเข้าใจทั้งหมด หลังจากเรื่องราวของมหาเศรษฐีหญิงและร่างสูงลึกลับแพร่สะพัดไปทั่วโลก ผลกระทบเริ่มเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ผู้คนในหลายประเทศเริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ ไม่เพียงแต่เหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ยังรวมถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติและวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ นักวิทยาศาสตร์เริ่มศึกษาแนวคิดเรื่องพลังลึกลับที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยเครื่องมือทั่วไป บางคนเชื่อว่ามีพลังที่เหนือการรับรู้ของมนุษย์ บางคนเชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นสัญญาณของโลกที่ซ่อนความลึกลับไว้ แม้แต่รัฐบาลหลายประเทศก็เริ่มสนับสนุนการวิจัยเกี่ยวกับพลังลึกลับและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ในสังคมผู้คนเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของความสงบและการสังเกต หลายองค์กรเปิดโครงการฝึกสติและการเข้าใจธรรมชาติ การท่องเที่ยวเปลี่ยนรูปแบบ นักท่องเที่ยวไม่เพียงแค่ต้องการความสวยงามหรือความสะดวกสบาย แต่ยังต้องการสัมผัสความลึกลับและความเงียบสงบ บางคนเริ่มเดินทางไปยังสถานที่ที่มีประวัติความลึกลับในอดีต เพื่อเรียนรู้และเข้าใจสิ่งที่ตาเห็นไม่หมด วัฒนธรรมทั่วโลกก็เปลี่ยนไป ศิลปินเริ่มสร้างผลงานที่สะท้อนความลึกลับและความงดงามที่ซ่อนอยู่ ภาพยนตร์และนิยายหลายเรื่องได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์นี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อความหวาดกลัว แต่เพื่อให้ผู้คนเข้าใจและเคารพความลึกลับของโลก ในประเทศไทยเอง ความลึกลับถูกเล่าขานต่อรุ่นสู่รุ่น ผู้คนเริ่มเข้าใจว่าแม้สิ่งแวดล้อมจะสวยงาม แต่ก็เต็มไปด้วยพลังที่ไม่สามารถมองเห็น นักท่องเที่ยวเริ่มเรียนรู้ที่จะเคารพและสังเกต ไม่เพียงแต่สถานที่ แต่รวมถึงผู้คน และสิ่งที่อยู่เหนือการมองเห็น มหาเศรษฐีหญิงเอง กลับไปสหรัฐอเมริกา แต่ความทรงจำและประสบการณ์ยังคงอยู่กับเธอ ทุกครั้งที่เธอพูดถึงประเทศไทย ผู้ฟังต่างตั้งใจฟัง เพราะทุกคำพูดเต็มไปด้วยความลึกลับและความจริง บางครั้งเพียงแค่เธอยิ้ม ผู้คนก็รู้สึกถึงพลังบางอย่าง เหมือนโลกทั้งใบกำลังสอนบทเรียนที่ไม่สามารถลืมได้ หลายปีผ่านไป ประเทศไทยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและความงดงาม ผู้คนจากทั่วโลกเดินทางเข้ามา บางคนหวาดกลัว บางคนอยากพิสูจน์ แต่ทุกคนรู้ว่าที่นี่มีบางสิ่งซ่อนอยู่ บางสิ่งที่จะทำให้หัวใจหยุดเต้น แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความตื่นเต้น ความเคารพ และความเข้าใจต่อความลึกลับของชีวิต แม้เวลาผ่านไปร่างสูงลึกลับก็ยังคงปรากฏเป็นบางครั้ง ไม่ทำร้ายใคร เหมือนครูผู้คอยสอนบทเรียน สอนให้ผู้คนเห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ในความลึกลับ และเข้าใจว่าความน่ากลัวไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจ โลกทั้งโลกเริ่มปรับตัว ผู้คนเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความลึกลับ และเข้าใจว่าความสงบและความกล้าสามารถเปลี่ยนความหวาดกลัวให้เป็นพลัง ทำให้สังคมวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง มหาเศรษฐีหญิงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้า และประเทศไทยกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนเข้าใจความลึกลับ ผู้คนทั่วโลกเล่าขานเรื่องราวของเธอ และร่างสูงลึกลับ เป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีวันจบ เพราะความลึกลับไม่มีวันสิ้นสุด และผู้ที่กล้าเท่านั้นที่จะเข้าใจทั้งหมด คืนสุดท้ายก่อนที่มหาเศรษฐีหญิงจะออกจากประเทศไทย เธอยืนอยู่บนระเบียงโรงแรมมองแสงไฟส่องสะท้อนบนผิวน้ำเจ้าพระยา ลมเย็นพัดเบาๆ ใบไม้ไหวและเสียงน้ำไหลช้าๆ ทุกอย่างสงบและเงียบงาม เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกๆ และคิดถึงทุกสิ่งที่เธอพบ ความลึกลับความน่ากลัวความงดงาม และความจริงที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน ร่างสูงลึกลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีความหวาดกลัว เพียงสายตาที่อบอุ่นและสงบ หญิงสาวยิ้มบางเบา และร่างสูงค่อยๆลอยขึ้นแล้วละลายไปในแสงเงิน โลกกลับมาสงบ น้ำในแม่น้ำไหลอย่างปกติ และไฟเมืองส่องสว่างอบอุ่นเหมือนเดิม เธอหันมองประเทศไทยเป็นครั้งสุดท้าย รู้สึกถึงพลังและความลึกลับที่ซ่อนอยู่ทุกมุม รู้แล้วว่าความน่ากลัวไม่ได้ทำร้ายใคร แต่เป็นบทเรียนให้ผู้คนเข้าใจโลกและตัวเองมากขึ้น ด้วยหัวใจเต็มไปด้วยความสงบและความเคารพ เธอก้าวลงจากระเบียง พร้อมกับรอยยิ้มและความทรงจำที่ไม่มีวันลืม และแม้เธอจะกลับไปยังบ้านเกิด ประเทศไทย และความลึกลับที่น่าทึ่งของมัน จะยังคงอยู่ในใจเธอและในเรื่องเล่าของผู้คนทั่วโลก เรื่องราวของมหาเศรษฐีหญิงและร่างสูงลึกลับจบลงอย่างสงบ แต่ความลึกลับและความงดงามของประเทศไทย ยังคงรอให้ผู้คนกล้าเข้าไปค้นพบ และสอนบทเรียนว่า บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือความจริงที่เราไม่เคยเข้าใจ แต่เมื่อเข้าใจก็กลายเป็นความงดงามที่สุดในชีวิต นี่คือจุดจบของเรื่องราว แต่ความลึกลับไม่มีวันสิ้นสุด